สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุดตารางเด่นนี้นะคะ ของวันที่ 20 เนาะก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 18 กันก่อนนะคะ วันที่ 18 เนาะล่างของ 6 ตัวก็คือ 54 นะคะก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเนาะ5 ตารางเรามานะคะ4แอดหลุดเนาะ6มานะคะ9มานะคะ7แอดมาเนาะ แล้วก็5มานะคะขาดเฉพาะ4ตัวเดียวนะคะพี่น้องจากขาด4ตัวเดียวเนาะสำหรับแนวทางในชุดเจาะนะคะ5 4ก็คือล่างของ6ตัวนะคะล่างของ6ตัวแอดหลุดไปนะคะเพราะว่าไม่มี4เนาะ ส่วนล่างของ5ตัวก็คือ4 6แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ส่วน ล่างของ4ตัวก็คือ69 69มาในตารางนะคะพี่น้องจ๋า69มาตารางเนาะ ตารางนะคะส่วน3ตัวบนนะคะ975นะคะ975 9มา7มา5มานะคะแล้วก็57ตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะมาในตัวกลับนะคะอันนี้ตารางก็แตก3ตัวไปเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม หวยลาวในสูตรนี้ด้วยเนาะส่วนชุดจับวินเนาะจับวินที่มีที่แอดให้ไป4ตัวเนาะจับวินใน4ตัวแอดก็ไม่ได้ลงให้นานแล้วเนาะ อยากจะลงให้นะคะพี่น้องจ๋า แต่รอบนี้แอดก็คำนวณไว้แล้วแหละ ดูเวลาก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ไปรับชมของวันที่10วันที่20กันก่อนนะคะ วันที่20นะคะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ ID Line หรือว่าอะไรแอดก็ลงไว้ที่ชุมชนนะคะ ในกลุ่มแอดก็จะตัดให้น้อยคู่ลงอีกเนาะงวดที่แล้วก็ได้ไปนะคะ75ตรงๆนะคะตัวที่เน้นด้วยเนาะสำหรับในกลุ่มได้ตรงๆนะคะ ไปดูตารางตัวเด่นกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นแอดก็จะมี4 2 6 6หรือ9นะคะ7 1 5 ถ้าแอดจับออกมาแล้วพี่ๆไม่ชอบตัวที่แอดจับเนาะสามารถจับในตารางกำลังวันนี้นะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะ สำหรับตัวที่แอดจับมาก็จะมี 4 1 เด่นที่ 4 กับ 5 นะคะพี่น้องใจเด่นที่ 4 กับ 5 ระวัง 5 มาอีกนะคะเพราะว่าแอดคำนวณออกมามี 5 นะคะพี่น้องจ๋า42 45 46 นะคะ ไปไวหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าแอดเริ่มไม่ไหวแล้วตาจะปิดแล้ว51 50 51 56 58นะคะสำหรับในชุดกันเนาะชุดกันก็จะมี 40 17นะคะ18แล้วก็74พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็นำไปพิจารณาดูนะคะเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเนาะรอบนี้นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นก็จะมี41นะคะ46 46หรือ49นะคะ50 56หรือ59สำหรับในชุดกันแอดจะเน้นไปที่17กับ18นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ